พรีวิว Arlecchino ตัวละครที่ทุกคนรอคอย ตัวละคร damage หลักธาตุไฟ เตรียมขึ้นแท่นตัว top tier ของธาตุไฟเลย เรามาดูสกิลกลุ่มดาววิเคราะห์การเล่น ข้อดีข้อเสีย เอาไปเข้าทีมล่ะ เก่งยังไง อาวุธ artifact เตรียมอะไรรอกันดีนะ คลิปนี้มาเสพข้อมูลกันครับ
My eyes is ill-advised. I can't promise you'll love.
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับผมสึสึกับเกม Genshin Impact ครับ สำหรับคลิปนี้เราจะมาพูดถึงตัวละครที่หลายๆคนเนี่ยมาต่อแถวรอคอยตัวละครนี้กันมาเนิ่นนานแล้วครับ กับท่านพ่อ Arlecchino ของเราครับ ซึ่งตัวละครนี้จะเข้าในวันที่ 24 เมษายน หลังสงกรานต์นี้แล้วนะครับ ผมปักหมุดเอาไว้ตั้งแต่ยังไม่เข้าตรงนี้เลย ตัวละครตัวนี้เตรียมขึ้นแท่น top tier แน่นอน เรามาดูข้อมูลของเขากันครับ
I will no longer carry out any special missions within Fontaine.
มาที่หัวข้อแรกครับสำหรับข้อมูลตัวละคร Arlecchino หรือว่า The Knave ผู้บริหารอันดับที่ 4 ของฟาทุย มีความเงียบขรึมและเย็นชา และเป็นท่านพ่อของเด็กๆในบ้านแสนอบอุ่น Arlecchino มาเป็นตัวละคร 5 ดาวถือหอกธาตุไฟ มีความโดดเด่นเรื่องของค่าพลังโจมตี แล้วก็ critical ครับ ไอเทมเลื่อนขั้นตัวละครแล้วก็พรสวรรค์เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นบอสใหม่นะครับผมก็เข้ามาพร้อมกับ patch 4.6 นี่เลย ส่วนอื่นๆก็สามารถฟาร์มกันรอได้ครับ ถัดมาครับเรามาดูกันที่สกิลของตัวละครนี้กันบ้าง ขอเริ่มจากการโจมตีปกติก่อนเลย Arlecchino เนี่ยจะเป็นการขวัดแขว่งหอกไปด้านหน้าครับ 6 ครั้งด้วยกัน ชาร์จโจมตีก็จะเป็นการเหมือนเอาหอกที่ลักษณะคล้ายๆเคียวเนี่ยเกี่ยวไปด้านหน้า 1 ครั้งครับ ส่วนการชาร์จโจมตีแบบกดค้างก็มีความโดดเด่นไม่แพ้กันก็คือ สามารถใช้ในการเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วติดปีกข้างหนึ่งแบบนี้ได้ครับ ซึ่งหากว่าเราเอา Arlecchino ไปตีเฉยๆนะครับก็จะเป็น damage ขาวธรรมดาแต่หาก Arlecchino อยู่ในสถานะ Mask of Red Death หรือสถานะที่มีบ่วงพันธะชีวันนั่นเองครับ อันนี้ขอย้อนนิดนึงครับสำหรับใครที่ไม่รู้จักบ่วงพันธะชีวันนะครับ สถานะนี้จะเป็นสถานะล็อกเลือดให้เราไม่สามารถโดนฮิวได้นะครับ เป็นแดงๆที่หลอดเลือดของเราครับ ภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่า Bond of Life ภาษาไทยเราเรียกว่าบ่วงพันธะชีวันนะครับ โดยผมจะขอเรียกสั้นๆว่าสถานะบ่วงนั่นเองครับถ้าหากว่าเรามีบ่วงอยู่ เขาจะเปลี่ยนทุกการโจมตีปกติไปเป็น damage ธาตุไฟครับ และมีความรุนแรงขึ้นตามจำนวนบ่วงที่เรามีณตอนนั้นครับ โดยหากว่าเราตี1ทีเนี่ยบ่วงของเราก็จะค่อยๆ ลดลงไปเรื่อยๆครับ วงสกิลการตีของเราในการโจมตีปกติก็จะกว้างขึ้นด้วย รวมไปถึงเมื่อเราโจมตีปกติถูกศัตรูจะมีการลด cooldown ของสกิลธาตุลงไปด้วยครับ คำถามคือแล้วเจ้าพวกบ่วงตัวนี้เราจะติดกันได้ยังไงนะ ก็เลยต้องมาต่อกันที่สกิลธาตุครับ สกิลธาตุคือที่มาของบ่วงครับ โดยในสกิลธาตุ Arlecchino พอกดใช้ไปปุ๊บ จะเรียกเบลมูนบัตไฟสร้างความเสียหายธาตุไฟแก่ศัตรูครับ สร้างความเสียหายเป็นธาตุไฟวงกว้างด้านหน้า และก็จะติดสถานะ Blood Debt Directive เอาไว้ที่ศัตรูครับ ซึ่งสัญลักษณ์เนี้ยก็จะเป็นสัญลักษณ์กากบาทนะครับที่จะอยู่บนตัวของ monster โดยหาก monster มีเจ้ากากบาทสีแดงๆอยู่ ก็จะได้รับความเสียหายธาตุไฟเป็นระยะระยะครับ และนอกจากนี้หากเราทำการชาร์จโจมตีหรือว่าสกิล ulti ไปใส่ monster ที่มีสัญลักษณ์กากบาทอยู่ จะทำการล้างเจ้าสัญลักษณ์กากบาททิ้งครับ และก็เปลี่ยนไปเป็นบ่วงพันธะชีวันให้กับตัว Arlecchino ครับ หรือพูดง่ายๆก็คือกดสกิลธาตุไป1ที กดสกิลชาร์จโจมตีหรือ ulti ก็จะได้ตัวของบ่วงพันธะชีวันเข้ามาครอบครองครับ หากว่าเรากดสกิลธาตุซ้อนไปอีก1ครั้งนะครับผมก็จะเป็นการ reset พวกระยะเวลาต่อเนื่อง แล้วก็ขีดจำกัดของบ่วงพันธะชีวันตัวนี้ใหม่ครับ โดยหากเพื่อนๆสังเกตจากในคลิปนะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าบ่วงที่เรากดจากการใช้สกิลธาตุเนี่ยก็จะอยู่แถวๆประมาณสัก 70% ครับ ถ้าเกิดว่าใครมีอาวุธประจำตัวก็จะไปอยู่แถวๆเกือบๆ 90% ครับซึ่งตัวนี้จะส่งผลต่อความแรงของเพื่อนๆในการโจมตีปกตินะ รวมไปถึงระยะเวลาที่นานขึ้นสำหรับการโจมตีปกติของเราด้วยครับ แอบกระซิบตรงนี้นิดนึงว่าสกิลธาตุตรงนี้ cooldown แบบนานมากๆเลยนะครับ หากเรากดใช้ไปแล้วไม่ได้โจมตีปกติ ก็ต้องรอกันไปยาวๆเลยครับ แต่มีอีกสิ่งหนึ่งครับที่จะทำให้ cooldown ของสกิลธาตุเรา reset ก็คือสกิล ulti นั่นเองครับ มาต่อเนื่องกันที่สกิล ulti เลยครับสกิล ulti Arlecchino จะทำการขยับปีกแห่งเบลมูนบัตไฟสร้างความเสียหายธาตุไฟวงกว้างเลยครับ จากนั้นจะทำการ reset cooldown ของสกิลธาตุและก็มีการ heal หรือว่าฟื้นฟูพลังชีวิตให้กับตนเอง ตามค่าบ่วงแล้วก็ค่าพลังโจมตีครับ
Transfixed! Everlasting as the moon!
ถัดมาที่พรสวรรค์ติดตัวครับ พรสวรรค์ติดตัวอันแรก หากเราติดสถานะกากบาทจากสกิลธาตุใส่ศัตรูไปนะครับ หรือว่าเจ้า Blood Debt Directive เนี่ย แล้วทำการกำจัดศัตรูได้ เราจะได้ค่าบ่วงพันธะชีวันมาทันทีครับ กับอีกแบบหนึ่งครับที่เราจะได้ใช้บ่อยๆเลยก็คือ หลังจากที่เราติดสถานะกากบาทใส่ศัตรูไปประมาณ 5 วินาทีนะครับ เจ้ากากบาทตัวนี้เขาจะมีความเปลี่ยนไปนิดนึงครับ และเมื่อเราทำการใช้การชาร์จโจมตีไปเกี่ยวกลับมา หรือสกิล ulti ไปเอากลับมาเนี่ย ก็จะได้บ่วงพันธะชีวันที่เพิ่มขึ้นครับ ซึ่งจากจุดนี้เนี่ยเราจะได้อยู่ที่ประมาณ 70% นะครับ ถัดมาที่พรสวรรค์ติดตัวถัดมา ทุกๆ ค่าพลังโจมตีที่เกิน 1,000 หน่วย ทุกๆ 100 เราจะเปลี่ยนเป็นการได้รับต้านทานธาตุแล้วก็กายภาพเพิ่มขึ้นมาครับ มองเผินๆถึงจุดนี้เนี่ย Arlecchino ก็ดูดีไปหมดเลยใช่ไหมมี damage เต็มไปหมดเลยครับ แต่มาถึงอีกพรสวรรค์ติดตัวหนึ่งครับ ที่อาจจะน่าตกใจสำหรับหลายๆคนครับ ก็คืออันดับที่ 1 เมื่อ Arlecchino อยู่ในสนามจะได้รับโบนัสไฟ อันนี้ก็ของดีนะครับ อยู่ดีๆ ได้รับโบนัสไฟ แต่อีกสิ่งหนึ่งสิครับ คือ Arlecchino เนี่ยจะไม่สามารถรับการฟื้นฟูค่าพลังชีวิตจากตัวละครอื่นได้เลย รับได้จากเพียงแค่ตัวเองก็คือจากสกิล ulti เพียงเท่านั้นครับ แปลว่าตัวละครสาย heal ที่อยู่ heal นอกสนามแบบนี้ไม่สามารถ heal Arlecchino ได้เลยนะครับ นั่นเป็นเหตุผลครับที่ตัวละครนี้จะต้องมี heal ตัวเองในสกิล ulti ที่เกือบเต็มหลอด แล้วก็มีการต้านทานธาตุในพรสวรรค์ติดตัวเสริมเข้ามาครับ ณจุดนี้เราเห็น Arlecchino ใน C0 กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อยากรู้แล้วละสิว่าตัวของกลุ่มดาวของเขาจะน่าสนใจขนาดไหนครับ มาต่อกันที่หัวข้อกลุ่มดาวเลยครับ ขอเริ่มต้นที่กลุ่มดาวที่ 1 ก่อน การคิดคำนวณ damage เสริมจากตัวของบ่วงนะครับ มาเป็นตัวของ damage ในกลุ่มดาวที่ 1 จะแรงเพิ่มขึ้นไปอีกครับ และนอกจากนี้ ขณะที่ Arlecchino เนี่ยเหวี่ยงตัวของเคียวไปมาในการโจมตีปกติครับ จะมีการต้านทานการหยุดชะงักเพิ่มขึ้น อันนี้ก็ของดีเหมือนกันนะ ถัดมาที่กลุ่มดาวที่ 2 ครับ เมื่อเราติดสถานะ b a d e p Directive หรือว่าเจ้ากากบาท เจ้าสัญลักษณ์นี้เนี่ยจะกลายเป็นอีก 1 ขั้นทันที ก็คือเมื่อทิ้งเอาไว้ 5 วินาที แปลว่าเราไม่ต้องทิ้ง 5 วินาทีอีกต่อไปครับ คือติดสถานะกากบาทปุ๊บ เกี่ยวกลับมาได้เลยทันทีครับ ตอนเกี่ยวกลับมาเนี่ยก็จะมี damage เสริมสร้างความเสียหายเป็นวงกว้างด้วยครับ ซึ่งจากวิดีโอตัวอย่างเนี่ยเวลาเกี่ยวกลับมาแล้ว เขาติดสกิลธาตุปุ๊บเกี่ยวได้ประมาณสัก 70%ทันทีครับ และหากเรามีหอกประจำตัว มันก็จะเด้งอีก 1 step ไปเกือบเกือบ 90%ครับ กลุ่มดาวที่ 3 เพิ่มเลเวลการโจมตีปกติ กลุ่มดาวที่ 4 เมื่อดูดซับตัวของสัญลักษณ์กากบาท จะลด cooldown ของสกิล ulti แล้วก็ช่วยฟื้นฟูพลังงานครับ กลุ่มดาวที่ 5 เพิ่มเลเวลของสกิล ulti 3 ขั้น และกลุ่มดาวที่ 6 สุดท้าย จะเพิ่ม damage ของสกิล ulti และหลังจากที่เราใช้สกิลธาตุการโจมตีปกติและสกิล ulti ของเราเนี่ยจะมีอัตรา cri แล้วก็ความแรง cri เพิ่มขึ้นครับ อันนี้แบบมหาศาลด้วย ณ ตอนนี้เราเห็นกลุ่มดาวกันไปครบถ้วนไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ หากเราเนี่ยมาพูดถึงกลุ่มดาวที่น่าสนใจกัน หากใครที่ตั้งใจว่าจะเล่นตั้งแต่ C0 ครับ ตัวละครนี้ก็ถือว่าอยู่ในระดับกลางๆ ไม่ขี้เหร่เลยครับ เล่นได้ดีเลยทีเดียว หากปั้น status สวยๆ ส่วนใครมีกลุ่มดาวที่ 1 เนี่ยจะเล่นได้ง่ายขึ้นมากๆเลยครับ ก็คือมีต้านทานการหยุดชะงักเพิ่มขึ้น และกลุ่มดาวที่ 2 ของเขา เป็นอีกหนึ่งกลุ่มดาวที่ผมเชียร์ครับ ก็คือเราจะเปิดสนามได้เร็วขึ้นครับ กดสกิลธาตุแล้วก็กดชาร์จโจมตีเกี่ยวกลับมาได้เลย ได้บ่วงเยอะๆเลย พร้อมไฟในสนามแบบทันทีครับ ผมจะเชียร์อยู่ประมาณ 012 แถวๆนี้ครับ ถึงเวลาเก็บรวบรวมเพชรไปเปิด Arlecchino กันแล้วครับผม ใครที่เพชรไม่พออย่าลืมนึกถึงร้าน Richman Shop กันนะ ร้านเติมเงินที่ถูกสะดวกไว้ใจได้ครับ เติมผ่าน UID ด้วย ใครเติมกับ Richman Shop ขอให้ Arlecchino ออกง่ายๆเลย ลิงก์อยู่ในคำอธิบายคลิปครับ ไปดูรายละเอียดกัน เรามาต่อกันที่หัวข้อที่ 3 ของเราในคลิปนี้นะครับ ก็คือการวิเคราะห์ตัวละคร Arlecchino กันครับ เรามาว่ากันด้วยจุดเด่นแล้วก็ข้อควรระวังของตัวละครนี้กัน โดยจากที่ทุกคนเห็นตอนนี้ตำแหน่งของตัวละคร Arlecchino ครับหนีไม่พ้นตัวละคร damage หลักครับ มายืนฟันซะขนาดนี้เนาะโดยตัวละครนี้จะมีความโดดเด่นเรื่องของการใช้ค่าพลังโจมตีมาเป็น damage และก็ตีติด cri ได้ และตัวละครนี้เป็นตัวละครสายโจมตีปกติครับ เล่นได้แบบไม่ซับซ้อนเลยก็คือฟันไปได้เรื่อยๆเลยครับ แต่จะต้องมีเรื่องของการเล่นกับบ่วงพันธชีวัน ซึ่งตรงนี้จะมาเสริม damage ได้แบบมหาศาลเลยครับ โดยหากเพื่อนๆดูจากในคลิปนะตอนนี้นะครับ เวลาเราใช้หอกประจำตัว แล้วก็ทำการเกี่ยวบ่วงพันธชีวันมาปุ๊บ เราจะได้ค่าบ่วงมาเกือบ 90% นะครับ ซึ่งตรงนี้จะทำให้เราฟันได้อย่างต่อเนื่องทั้งหมด 12 ครั้งด้วยกันนะครับ หรือก็คือการโจมตีต่อเนื่องประมาณ 2 ชุดครับ แล้วเจ้าตัวบ่วงเนี่ยก็จะถูกลูดไปจนหมดครับ หากไม่มีอาวุธประจำตัวอีกจำนวนของบ่วงเนี่ยก็จะเริ่มต้นที่ประมาณ 70% ก็จะลดลงไปได้เร็วกว่านี้อีกนะครับ นอกจากนี้ตัวละคร Arlecchino เนี่ยเขายังมีพรสวรรค์ติดตัวที่เสริมโบนัสไฟมาแบบเฉยๆเลย แล้วก็เยอะซะด้วย นอกจากการโจมตีปกติที่เป็น damage ไฟแบบรุนแรงอย่างต่อเนื่องแล้ว เขายังมี damage ก้อนใหญ่ๆด้วยครับ จากตัวของสกิล ulti ของเขา อันนี้ก็เอาไว้showcase damage กันได้สนุกสนานเลยครับ และสุดท้ายครับจะไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือการสำรวจโลกของเขา ตัวละครนี้ก็เคลื่อนที่ค่อนข้างไวเลยครับ จุดเด่นเนี่ยไม่ซับซ้อนนะครับ แต่ว่าเรามาฝั่งข้อควรระวังของตัวละครนี้กันบ้าง อันดับที่ 1 เลยนะครับ ก็ต้องพูดถึงบ่วงพันธชีวันอีกแล้ว แม้ว่าเขาจะเสริม damage แต่การเก็บ stack ของเจ้าบ่วงพันธชีวันเนี่ยก็ไม่ได้ง่ายเลยครับ จะต้องคิดนิดนึงว่า monster ของเราติดสถานะกากบาทไปนานประมาณนึงแล้วหรือยัง หรือมามีกลุ่มดาวที่ 2ไหม มีอาวุธประจำตัวไหมแบบนั้นครับ ซึ่งถ้าค่าบ่วงพันธชีวันของเราน้อย damage ของเราก็จะถูกลดทอนลงไปเยอะๆเลยครับ ทุกครั้งที่เราฟันเนี่ยบ่วงก็จะค่อยๆ ลดลงไปเรื่อยๆด้วย ดังนั้นจุดเริ่มต้นของบ่วงควรที่จะสูงๆเข้าไว้ครับ ยกตัวอย่างในคลิปนี้ครับเขาตีน้องปูครับเขากดตัวของสกิลธาตุไป แล้วก็เกี่ยวมาเลยทันที แบบไม่มีกลุ่มดาวที่ 2 ด้วย เราจะได้รับตัวของบ่วงพันธชีวันมาประมาณแค่ครึ่งหลอดเท่านั้นนะครับผม damage เริ่มต้นเนี่ยก็จะไม่สูงมากครับ ถัดมาอีกหนึ่งข้อควรระวังครับ คือเรื่องของการฮิวไม่ได้ครับ หรือว่าการฟื้นฟูค่าพลังชีวิตจากตัวละครอื่นทำให้ตัวละคร Arlecchino ด้วยความเป็นสายพลังโจมตีด้วย เลือดก็ไม่ได้เยอะมาก โดนตีไม่กี่ทีเนี่ยก็อาจจะน็อกเอาได้นะครับ ข้อควรระวังถัดมาจะเป็นเรื่องของการฟื้นฟูพลังงานครับ หาก Arlecchino เนี่ยยืนสนามนานๆนะครับ การใช้สกิล ulti มาเพื่อ reset ตัวของ cooldown สกิลธาตุถือว่าเป็นเรื่องสำคัญเลยครับ เราควรที่จะ regen ตัวของสกิล ulti เนี่ยเอาไว้ใช้ reset cooldown สกิลธาตุอย่างเรื่อยๆนะ ถ้าเราเอาตัวละครนี้ไปดึงสนามนานๆนะครับ แต่ในอีกมุมนึงนะครับ ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยมั่นใจใน damage มากๆว่าจบสนามได้แบบเร็วๆ แน่ๆ สกิลชุดเดียวแล้วตายแบบนี้ฟื้นฟูพลังงานจริงๆ ไม่ต้องอัพก็ได้เหมือนกันนะ แต่เอาเล่นง่ายๆก็อัพไว้เถอะครับ ถัดมาข้อควรระวังถัดมาครับ ก็คือเรื่องของการมีซึ่งอาวุธประจำตัวครับ ตัวนี้เราจะได้ตัวของบ่วงเพิ่มขึ้นมาด้วย ซึ่งบ่วงเนี่ยก็จะส่งผลกับตัวของ damage ของ Arlecchino ที่เพิ่มขึ้น ตัวคูณเพิ่มขึ้น และการทำ status ของตัวละครนี้ก็จะง่ายขึ้นด้วยครับ และก็จะไม่พูดถึงไม่ได้สำหรับกลุ่มดาวสบายๆอย่างกลุ่มดาวที่ 1 ที่ได้ damage เพิ่มเติมแล้วก็ต้านทานการหยุดชะงัก อันนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันครับ หากไม่มีแล้วก็ระวังกระเด็นกระดอนไปมานะครับ status ที่สำคัญก็จะเป็นพวกค่าพลังโจมตีโบนัสไฟฟื้นฟูพลังงาน อัตราคลิกความแรงคลิปกติเลยครับ ถัดมาครับเรามาดูกันที่ทีมแล้วก็การเล่นของตัวละคร Arlecchino กันครับสำหรับทีมแรกที่ผมจะแนะนำจะเป็นทีมของการระเหยนะครับผม โดยตัวละครที่ผมจะใส่เป็น Arlecchino ฟูรินะ เยหลานหรือว่าซิงชิว แล้วก็ปิดท้ายด้วยตัว heal อย่างเบนเน็ตครับ โดยเวลาเราเปิดสนามเราจะเริ่มด้วยการติดสกิลธาตุใส่ monster ไปก่อน จากนั้นครับ สลับตัวละครอื่นๆมา buff ไล่เลียงได้เลยครับ สกิลธาตุสกิล ulti ฟูรินะ สกิลธาตุสกิล ulti เยหลาน แล้วก็สกิลธาตุสกิล ulti เบนเน็ตแล้วก็สลับไปเป็น Arlecchino ครับ กดชาร์จโจมตีเข้าไปครับ เกี่ยวบ่วงของเรากลับมา โดยการเกี่ยวบ่วงเนี่ยก็คือการกดชาร์จโจมตีนะครับ หรือถ้าเกิดตอนนั้นเลือดเราน้อยเนี่ย เราอาจจะกดใช้สกิล ulti ก็ได้เหมือนกันครับ พอเราได้รับตัวของบ่วงพันธชีวันมาแล้ว เราก็เริ่มฟาดฟันได้เลยครับ โจมตีปกติรัวๆไป โน้ตเอาไว้นิดนึงนะครับสำหรับตัวของทีมระเหยเนี่ย เขาจะไม่ได้มีการระเหยเป็นจังหวะดีเท่ากับตัวละครอย่างฮูเต่านะ เป็นการสลับระเหยบ้างไม่ระเหยบ้างในการโจมตีปกติแต่ละทีนะครับ ตามตัวของ ICD หรือว่า cooldown ของการเกิดปฏิกิริยานั่นเองครับ ถัดมาที่ทีมที่ 2 ครับสำหรับทีม mono ไฟครับ ก็คือเล่นธาตุไฟเป็นหลักเลย เอาธาตุอื่นๆมา buff ล้วนๆครับ ก็ใส่เป็น Arlecchino เอาคาซึฮะมา buff ครับ เอาจงหลีมาเปิดเกาะ ซึ่งขอพูดถึงตัวละครเปิดเกาะหน่อยสำหรับใครที่ไม่มี C1 นะครับ กรณีตัวละครเปิดเกาะเนี่ยบางทีก็อาจจะจำเป็นนะ แต่ต่อให้มี C1 ก็ตามเนี่ยเรายังโดน damage อยู่นะครับ ตัวละครที่เปิดเกราะเนี่ยก็จะช่วยเราได้นะ และปิดท้ายด้วยตัวละครอย่างเบนเน็ตครับ อันนี้เบนเน็ตมาทุกๆทีมเลยครับผม อันนี้ก็จะเป็นการ buff รวบรวมไปอยู่ที่ Arlecchino ครับ damage ไฟของเราก็จะมีความแรงอย่างต่อเนื่องครับ และหากเราเอาตัวละครในทีมที่ 1 กับ 2 มารวมกันครับ ก็ยังมีอีก 1 ทีมก็คือทีม buff แน่นครับ อาจจะใส่เป็น Arlecchino ฟูรินะมา buff คาซึฮะมา buff เบนเน็ตมา buff ครับ ทั้ง 3 ตัว buff โยนลงไปที่ Arlecchino ทั้งหมด การฟันแต่ละทีเนี่ยก็จะหนักหน่วงมากๆเลยครับ แล้วก็มาปิดท้ายด้วยทีมใหม่แกะกล่องนะครับสำหรับตัวของทีม Overload ครับ ก็เริ่มจากตัวของการใส่ Arlecchino และตัวละครที่ขาดไม่ได้ในทีม Overload ก็คือน้องเชฟรูสนั่นเอง ที่เหลือเราจะใส่ตัวไฟฟ้าอื่นๆนะครับ ก็อย่างเช่นตัวละครอย่างเปโตฟิชหรือว่ายาเอะธาตุไฟครับ เราก็จะใส่เป็นเชียงหลิงหรือว่าเบนเน็ตมานะครับผม ทีมนี้ก็จะเป็น damage ไฟกับไฟฟ้าตูมตามตูมตามครับ monster กระเด็นกระดอนไปมาแบบนั้นครับ และเราก็มาปิดท้ายกันที่หัวข้อสุดท้ายครับสำหรับการเตรียมอาวุธแล้วก็ artifact ให้ตัวละครนี้ ขอเริ่มที่อาวุธกันก่อนเลยครับ โดยอาวุธประจำตัวของเขานะครับผม ก่อนพูดถึงความสามารถขอพูดถึงหน้าตาก่อนเลยครับ ตัวละคร Arlecchino การฟาดฟันของเขาเนี่ยเขาจะมีตัวของเหมือนเคียวออกมาจากตัวของหอกด้วยนะครับ หากเราใส่หอกอื่นๆเนี่ยตัวของเคียวก็จะไม่ค่อยสวยมากครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราใส่อาวุธประจำตัว ตัวของเคียวเนี่ยก็จะเป็นเคียวสีแดงๆสวยๆให้เราเห็นครับ เรียกว่าเคียวแบบหน้าตาดีสุดๆเลยครับ กลับมาที่ status กันบ้างครับสำหรับหอกนี้ก็จะมาพร้อมกับตัวของอัตรา cri แล้วก็มีเรื่องของการได้รับบ่วงเพิ่มเติม และตอนเรามีสถานะบ่วงเนี่ยก็มี damage เสริมเพิ่มเติมด้วยครับ ยังไงก็ตามก็รอประกาศจากเป็นทางการอีกหนึ่งทีนะ มาดูกันที่หอกอื่นๆกันบ้างครับ หอกที่ 2 แอบเชียร์มาทางตัวของ Scarlet Sand ครับ หอกนี้เพื่อนๆเล่น Arlecchino สายแบบระเหยหรือว่า Overload ก็ตาม แต้มชำนาญธาตุเอาไว้นิดหน่อยครับ หอกนี้ทำ status ได้ง่าย และ damage ค่อนข้างดีเลยครับ ถัดมาที่หอกที่ 3สำหรับ Staff of Homa มองเผินๆเหมือนจะดีสำหรับตัวละครสายแบบพลังชีวิตนิดหน่อย แต่จริงๆแล้วโฮมาเนี่ยเขามีเงื่อนไขอยู่ว่าเลือดจะต้องต่ำกว่าครึ่งหลอดครับ จะได้ตัวของโบนัส damage เพิ่มเติม ซึ่งพอไม่มีการต่ำกว่าครึ่งหลอด หอกนี้เหมือนเราเอา 66.2% ความแรง cri มาใช้เป็นหลักเลยครับ ถัดมาหอกที่ 4 ครับสำหรับ Calamity ตัวนี้ก็พอหยิบมาใช้ได้ครับ และสุดท้ายครับสำหรับตัวของหอกเจดหอกเจดเนี่ยแอบจะสวนทางกันกับการโจมตีปกตินิดนึงครับ ตัวของบ่วงจะแรงเมื่อตอนที่เราฟันครั้งแรกๆ ในขณะที่เจดจะไปแรงเมื่อเราฟันผ่านไปแล้วประมาณ 7 ครั้งครับ ซึ่งตอนนั้นบ่วงหมดแล้วครับทุกคน มาที่หอก 4 ดาวกันบ้างครับ ขอเริ่มต้นด้วย Deathmatch ก่อนเลย Battle Pass เก่านะครับ มาพร้อมกับอัตรา cri แล้วก็ตามมาด้วย Battle Pass ใหม่เลยครับสำหรับตัวของ Ballad of the Forge มาพร้อมกับอัตรา cri เหมือนกัน แล้วก็มีตัวของชำนาญธาตุเข้ามาเสริมด้วย หากใครเล่นอยู่ในทีมที่เป็นเรื่องของปฏิกิริยา หอกนี้ถือว่าดีมากครับ อีกหอกหนึ่งครับสำหรับ Black Keep หน้าตาก็ออกแดงๆ เข้ากับ Arlecchino เหมือนกัน แล้วการใช้งานของเขาก็พอหยิบมาใช้งานได้เช่นเดียวกันครับ และหากใครเนี่ยไม่มีหอก4ดาวดังกล่าวเลยนะครับ หอก 3 ดาวก็ดีไม่แพ้กันครับ ดีกว่าหอก craft ด้วยสำหรับ White Tassel ครับ หอกนี้มาพร้อมกับอัตรา cri แล้วก็มีโบนัสการโจมตีปกตินะครับ ซึ่งเราจะได้จากตัวของกล่องต่างๆ ของบริเวณเมือง Liyue นะ ใครเก็บกล่องมาเยอะๆ อย่าย่อยหอกนี้ทิ้งนะครับ ถัดมาที่หัวข้อของ Artifact กันบ้างนะครับผมขอเริ่มจากเซตประจำตัวของเขาก่อนเลยครับ กับ Fragment of Harmonic Whimsy เซตนี้เนี่ยใส่ 2 ชิ้นเพิ่มค่าพลังโจมตีนะครับ แล้วก็เวลาใส่ 4 ชิ้น และหากเราเนี่ยมีพันธะบ่วงพันธะชีวันอยู่กับตัว จะได้รับตัวของโบนัส damage เพิ่มเติมด้วยครับ ทีนี้เรามาดูตัวของ Artifact ทางเลือกกันบ้างครับสำหรับ Arlecchino เนี่ยมี Artifact ให้ใส่เต็มไปหมดเลยครับ ขึ้นอยู่กับความชอบหรือว่าทีมที่เล่นเลยครับ ถ้าเอาแบบง่ายสุดเลยครับ ก็หนีไม่พ้นอย่าง Gladiator ครับ damage เนี่ยก็จะคงที่ด้วยครับ ไม่แกว่งแล้วก็ค่อนข้างหาง่ายครับ หรือใครชอบความ challenge ขึ้นมาหน่อยกับเซต Echoes damage จะมีความแกว่งไปแกว่งมาหวือหวาไปแรงมากๆ แล้วก็ไม่ได้แรงมากแบบนี้สลับกันไปสนุกดีครับ หรือใครเล่นกับปฏิกิริยาธาตุแบบเยอะๆนะครับผมอย่างเซต Crimson Witch อย่างนี้ก็น่าเล่นไม่แพ้กันครับ หรือใครจะฉีกแปลกใหม่เลยก็ได้อย่างเซต Unfinished Reverie หรือเซตเผาหัวนั่นเองครับ ก็คือเซต Burning ใครเล่น Arlecchino กับตัวละครธาตุไม้ยกตัวอย่างอย่างเช่นนาฮิดะแบบนี้ก็ใส่เซตนี้ได้เหมือนกันครับ ส่วน status ใน Artifact ครับ นาฬิกาพลังโจมตี ถ้วยโบนัสไฟ หมวกอัตรา cri ความแรง cri โดย stat รองที่เราจะต้องทำก็คืออัตรา cri ก่อนเลยนะครับ บวกลบกันแล้วให้ได้ 70 กว่าเปอร์เซ็นต์เข้าไว้ ถัดมาก็คือเรื่องของฟื้นฟูพลังงานนิดหน่อยครับ อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยว่าในทีมมีตัวละครธาตุไฟมากน้อยขนาดไหน ส่วนตัวผมเชียร์ไว้ที่แถวๆประมาณ 130 ครับพลังปลอดภัยครับ และ status ที่เหลือเราก็เอาไปลงความแรง cri สูงๆได้เลย แล้วก็ทำค่าพลังโจมตีให้สูงๆเหมือนกันครับ และนั่นก็เป็นทั้งหมดของ Arlecchino ที่ผมเอามาฝากกันในคลิปนี้แล้วครับผม เป็นยังไงกันบ้างทุกคนสำหรับตัวของข้อมูล Arlecchino ในคลิปนี้ครับ ทุกคนชอบกันหรือเปล่า จะเปิดกันหรือเปล่าครับสำหรับตัวละครนี้ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับตัวละครนี้ เอ๊ะข้อดีข้อเสียหรือมีอะไรอยากจะเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณ 135,255 Subscriber จากทาง YouTube ครับ หากใครชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะครับ คลิปนี้ผมสึสึลาทุกคนไปก่อนครับ สวัสดีครับ
Next time, let's go fish blasting together.